คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันแรกของมาตรการผ่อนคลายกิจการบางประเภทนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็มีรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อเป็นคลัสเตอร์ในโรงเรียนบางแห่งด้วยนะคะทำให้ศบคก็เตรียมทบทวนมาตรการปิดโรงเรียนเพิ่มเติม ขณะที่เรื่องของมาตรการผ่อนปรนก็มีรายงานเช่นเดียวกันนะคะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไม่ต่ำกว่า 3,000 คนที่ต่อเนื่องในแต่ละวันก็อาจจะต้องทบทวนเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่บวกไป 3,175 รายนะคะ แล้วก็ในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตรายงาน 29 คนค่ะ
เนื้อหาจากการแถลงข่าวประจำวันของศบคน่าจะพอตอบคำถามได้ว่า สถานการณ์ตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศ ปรากฏตัวเลขที่มีแนวโน้มดีขึ้นหรือไม่ และอาจชัดเจนมากขึ้น หากกางตัวเลขไล่เรียงกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
3,058 รายสำหรับวันนี้นะครับ
วันนี้บวก 3,129 รายค่ะ ในโรงพยาบาลมีอาการหนัก 1,306 คน ผู้ติดเชื้อรายใหม่รายงานวันนี้ตัวเลขคือ 3,000 ค่ะ
วันนี้มีผู้ป่วยหายแล้วมากกว่าผู้ป่วยที่เจอรายใหม่นะครับหายไป 3,530 รายนะครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อสูง 2-3,000 คนต่อเนื่องหลายวัน แม้แต่วันนี้ซึ่งเป็นวันแรกของการผ่อนคลายกิจการและกิจกรรมบางประเภท ยังพบผู้ติดเชื้อในหลายพื้นที่รวมกันได้ไม่น้อยกว่า 3,000 คน ศบคนำข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิด -19 ระลอกเดือนเมษายน เทียบเคียงกับผู้ติดเชื้อในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนจะพบว่าเส้นกราฟแสดงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อยังไม่นิ่งโดยเฉพาะจังหวัดที่มีผู้ป่วยตั้งแต่ 11-19 คน และผู้ป่วยมากกว่า 20 คน ศบคเชื่อว่านี่คือข้อมูลที่สะท้อนแนวโน้มผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์ขนาดใหญ่
แนวโน้มของจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากขึ้นเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ก็คงต้องขอเน้นย้ำให้ทุกจังหวัดนะคะ เฝ้าระวังมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเข้มงวด
คลัสเตอร์บางแห่งในขณะนี้คือโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานและพื้นที่ภาคใต้ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลสกลนคร 400 คน เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 หลังพบนักเรียนชั้นอนุบาลเป็นผู้ติดเชื้อ ทำให้มีกลุ่มเสี่ยงสูงเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลและครูประจำชั้นจำนวน 35 คน ต้องตรวจหาเชื้อเพื่อเก็บสารคัดหลั่งในโพรงจมูกและกระพุ้งแก้ม เบื้องต้นทางโรงเรียนสั่งปิดโรงเรียน 7 วันท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากผู้ปกครองบางคนที่ต้องการให้ปิดเพิ่มเป็น 14 วัน ที่จังหวัดนครราชสีมาผู้บริหารโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตอำเภอปักธงชัยประกาศให้นักเรียนในพื้นที่ตำบลงิ้วและตำบลสแกราชทุกคนกลับบ้านเพื่อเรียนออนไลน์ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 หลังพบผู้ติดเชื้อใน 2 ตำบลนี้จำนวน 4 คน ทางโรงเรียนเตรียมปิดเรียนชั่วคราวก่อน 1 สัปดาห์เพื่อติดตามสถานการณ์และป้องกันไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ในโรงเรียน โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพบครูผู้หญิงอายุ 51 ปีติดเชื้อโควิด -19 ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจไทม์ไลน์ครูและนักเรียน 9 ห้องเรียนพร้อมทั้งสั่งปิดเรียนเป็นเวลา 7 วัน ที่ภาคใต้พบคลัสเตอร์โรงเรียนสอนศาสนามาลกัสจังหวัดยะลามีผู้ป่วยโควิด -19 แล้ว 402 คนกระจายไป 11 จังหวัดหากนับเฉพาะนักเรียน 500 คนที่เรียนในโรงเรียนแห่งนี้มาจาก 17 จังหวัด พบพฤติกรรมเสี่ยงเช่นการรวมกลุ่มรับประทานอาหารร่วมกัน ร่วมกันทำกิจกรรมทางศาสนาโดยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย นอกจากนี้ยังพบการติดเชื้อในโรงเรียนอีกหลายแห่งทำให้ที่ประชุมศบคมีการทบทวนมาตรการปิดโรงเรียนโดยให้หารือร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก่อนประกาศปิดเรียนและเมื่อปิดแล้วต้องมีมาตรการมีระบบดูแลทำความเข้าใจกับผู้ปกครองจังหวัดปลายทาง อธิบดีกรมควบคุมโรคกำชับพื้นที่เมื่อพบผู้ติดเชื้อแล้วต้องปิดเพื่อควบคุมโรคไม่ให้เดินทางออกนอกพื้นที่คล้ายกับมาตรการ Bubble and Seal